หิวขนาดกะเจ้า ฮะ หิวขนาดกะ น่าสงสารคนหลังครัว
ไม่ใช่ตุ่มจำนวน
น่าสงสารจังเลย ดูสิเตรียมงานเจ้างานเตรียมงานกฐินวันพรุ่งนี้ ไม่ได้หยุดได้หย่อนกันเลย ไม่ได้พักกันเลยค่ะ นี่ช่วยกันทำเวลากินก็ไม่ค่อยจะมีดูสิ <laughs> คนหิว สู้ๆหน่อยค่ะ
ลำขนาด
ลำขนาด ยกนิ้วหน่อยได้ไหมคะ
โยกได้ปนมันเป็น
<laughs> โอ้หิวหิวหิว ทำบุญอิ่มบุญ สาธุสาธุสาธุ
เจ๊แก้มรู้แล้วก็
ฮะ
จะถามเจ๊เก็บ